อ๋อก็คือ
เบื้องต้นเดี๋ยววันนี้ว่าจะลอง คือ
ซื้อจากใคร
เติมเป็น
หมายถึงว่าเอาไปละ ยังไม่ได้ออกเกิดกำลังวันนี้กำลังดำเนินการเพราะว่าไปแจ้งความตะคืนเนี่ย แต่ว่า
บอกว่าแบบเกี่ยวกันสักตังแล้วคือว่าเอารถไถไปก็คือจบเจ้า แล้วรถเครื่องก็ไปย้อมมือเฮาตัวว่าเดี๋ยวไปดูรถไถแล้วก็จะคือรถเครื่องก็ไปย้อมมือแล้วบัสเนี่ยเขาก็มือเจ้า
ที่ต้องเชิญไปศรีบุญยงมาได้เนาะ
ไป
ไปคุยกัน
นั่นนะตกลงกันไปเนี่ยก็ไม่นะก็เป็นการตีคิดเนี่ยมันจะต้องมีการต้องทำเรื่องตกลงสัญญาเนี่ยเพิ่มเติม
ชัดเจนนี่
ชัดเจนนี่ แต่เป็นยัง
นะคะ แต่เรื่องของเรื่องก็คือว่าคนไป เจรจาไปมี อู้กันมาแล้วแล้วก็เสร็จแล้วพอ